กดหน้าดูมันอะไรวะเนี่ย
อ้อมอ้อมอ้อม ช็อกเกอร์เปล่า
เออ ที่แต่กดหน้าดูเลยวะป้าอะไรวะทำไมสู้
ไอ้ปุ้ยเปล่า ปุ้ยหรือส่ง
ช็อกเกอร์แล้วมั้ง
ไม่ใช่ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ไม่มีที่นี่
จานว่าอะไร
อืมมันเป็นปุ้มปุ้ย
หืมแต่ละสายพันธุ์นี้
ทันปะทันบ้าง
ไม่เห็นจะกดหน้าดูเลยเว้ย เหมือนไม่ค่อยสู้นะ
อืม
ส่งอะดิ
โอ้ยโอ้ย เอาพี่แดงลูก
พูดเล่น
กระโห้เหรอ กระโห้แล้วมั้งเนี่ย สู้นานๆเนี่ย
อะไรอะ
ไม่เห็น ส่งใครเหรอ
ตินหางเปล่า กี้เห็นตัวสีดำๆอ่ะดุย
โอ้ มีเก็บอ่ะ
ไม่รู้ดำปึ๊ดเลย
จ้า
คลิปปิดแล้วถ่ายไหม